สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาติดตามของสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ ไปดูคำเตือนกันครับ คำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเป็นการคำนวณสถิติตัวเลข ย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดครับ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากสูตรนะครับที่เรา ทำมานะครับ มาดูไว้เลยนะครับ สูตรของเราทำมา งวดนี้นะครับ แม่สูตรของเรานะครับเดินมาที่งวด 95 นะครับ ได้ตัวเด่นมา อย่างนี้นะครับได้ตัวเด่นมา แล้วเราก็จับมาวางตรงนี้นะตัวเด่นของเรานะครับ ดับ10ดับหน่วยนะครับ จับคู่ ตัดด้วยแต้มนะครับแต้มเด่นแต้มรองนะครับ คราวนี้เราจะมาถึงปักหลักนะครับ ปักหลัก สูตรที่เราคัดมานะครับปักหลัก สูตรที่เรา คัดมาปักหลักก็จะชนนะครับชน3สูตรนะครับ3สูตรที่2 3 4ครับ2 3 4ชนกัน3ตัวคือ2 3 4นะครับ2 3 4เราลองมาดูว่า จะมาให้เราไหมครับ เมื่อเราได้2 3 4มานะครับ มาลงของเราเลยครับ ปักหลักนะครับ ปักหลัก หน่วยนะครับ2 3 4เลขปักหลักหน่วยของเรานะครับปักหลักหน่วยของเรา2 3 4เป็นเลข ที่เราจะต้องนำมาเป็นดูในหลักหน่วยนะครับ ทีนี้เมื่อได้2 3 4มาแล้วเรา จะไปคัดที่ แต้มเด่นของเรานะครับ คัดตัวที่มี3มี4นะครับ2 3 4นะครับก็จะมี4 3นะครับ 43 52นะครับ ส่วนแต้ม8ก็จะมี53 53ก็มี44นะครับ ส่วนแต้ม2นะครับแต้ม2แต้ม2 48นี่ มันเป็นตัวกลับเราก็ต้องเอา84นะครับเพราะว่า ต้องให้4มาอยู่ หลักหน่วยนะครับเป็น84นะครับ84 93นะครับ ส่วนแต้ม3ก็มี ก็นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับต้องเอา4มาอยู่ด้านหลัง เป็น94นะครับ แล้วก็12นะครับ นี่คือ เราคัดจากแต้มเด่นนะครับ ถ้าเป็นตัวแต้มรองก็จะมี54นะครับ54แล้วก็ตัว64แล้ว82 74แล้วก็92 83นะครับที่เป็น เดี๋ยวเราลง ตัวแต้มรองไว้ก็ได้นะครับเผื่อ นะครับ ส่วนเป็นแต้มรองก็จะมี54 64 82ตัวนี้74 92 83นะครับ ติ๊กว่าตัวนี้เด่น เป็นว่าแต้มเด่น แต้มรองโอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้ประมาณนี้นะครับแต้มเด่นแต้มรอง ทีนี้ แต้มเด่นแต้มรองมาแล้วทีนี้ วันนี้ก็วันที่28แล้วครับ วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็จะออกแล้วครับ จะสรุปให้เลยนะครับสรุปนะครับเพราะว่าเราทำมาถึงนี่แล้วนะครับ ตัวเด่นตัวรองก็ได้มาแล้วนะครับ สรุป สองตัวบน 1 8นะครับ ก็ มาดูกันว่าเราจะสรุป ได้ตัวไหนนะครับ การสรุปบางทีเราก็ไปอิง เลขดับด้วยนะครับ เลขดับ ครับ ดับ18ดับหน่วยที่4นะครับ เพอ8ที่ก็จะดับทั้ง10ทั้งหน่วยครับเพราะว่าสูตรรองก็มีดับ8ดับ8ด้วยนะครับ มาดูไว้นะครับ ทีนี้ ตัวที่เราจะสรุปให้นะครับ ขอเราเด่นหน่วยที่2 3 4นะครับ เราก็จะเน้นสุด แต้มเด่นเป็นหลักนะครับเด่นแต้มเด่นเป็นหลักนะครับ ก็จะมี4 3นะครับ5 2 5 3นะครับ แล้วก็จะมี93นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับสรุปให้นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ แต้มเด่นนะครับทำไมเราไม่เอา94ด้วยเพราะว่าถ้า94 4มันติดที่ ดับหน่วยอยู่แล้วครับ8ก็ที่หลัก10เราก็เลยไม่เอา ตัว9 94มานะครับ ส่วน84นี่ก็4ก็ดับหน่วย ดับทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับตัวนี้ ไม่น่ามานะครับเพราะว่า ดับทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะครับ อย่าง44ในเลขเบิ้ลก็ เป็นเลขมีตัวดับด้วยนะครับแล้วก็สรุปให้ขนาดนี้ก็ ตัวรองก็จะเป็น ถ้าจะเล่นก็นำไปเป็นตัวรองนะครับเป็น ตัวรองได้นะครับ ส่วนตัวรองตัวกันนะครับก็จะมี ตัวรองตัวกดก็จะมี3 4นะครับ4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 4นะครับ ก็จะมีตัวที่ อีกคือนี่ครับตัวรอง82 92 83 8 2 9 2แล้วก็83นะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับสรุปให้ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่จำเป็นต้องตามทุกตัวนะครับ ก็เลือกตัวที่ ว่าทุกท่านถูกใจนะครับ เลือกที่ท่านถูกใจนะครับ ก็ตัวเลขก็ ไม่เข้าไม่หลุดนะครับ ไม่เข้าไม่หลุดนะครับ ยิ่งงวดนี้เป็น สัญจรด้วยนะครับ ถ้า ใครชอบเบิ้ลนะครับ 44 นะครับ 44 นะครับ 11 ประมาณนั้นนะครับ 11 อยู่ที่แต้ม2นะครับ ถ้าใครชอบเลขเบิ้ลนะครับ 11 อยู่ที่แต้ม2นะครับมันก็มี 44 99 นะครับ เลขเบิ้ลอยู่3ตัวนะครับ ก็ ทำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางกันนะครับ นำไปเป็นแนวทางได้นะครับ หรือไปเปรียบเทียบกับ ช่องอื่นได้นะครับ เปรียบเทียบไปตัด กับช่องอื่นได้นะครับช่องอื่นท่านก็สรุปให้แล้ว นะครับส่วนช่องผมก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับ สูตร เลข เรียง มา ครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจใน การทำคลิปนะครับ จาก ช่องก็เล็กๆนะครับเพื่อจะ มีกำลังใจในการทำนะครับ มีกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับ กดติดตามไว้นะครับเผื่อ มีข้อมูลดีๆเด่นๆเดี๋ยวจะมานำเสนอต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝาก สรุปไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ หลังหวยออกนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับ โชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันนะครับ ขอบคุณการรับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ